สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากเรื่อง Right Time Right You นะครับ
ใช่ชอบบอกรักครับผมมิ้ล ณัฐชนนท์ครับรับบทเป็นภัทรครับ
ผมจูเนียร์โชคกรครับ รับบทเป็นหมอกครับ
อ่าเรื่องของคุณทั้งคู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืมเรื่องของเราทั้งคู่นะครับเป็นเรื่องของคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ตามชื่อเรื่องเลยครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผมซึ่งก็คือภัทรที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับในระยะเวลาประมาณหนึ่งแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องกลับมาอยู่ที่ไทยอะครับซึ่งผมนั้นไม่มีบ้านที่ไทยก็เลยต้องไปอยู่บ้านเพื่อนซี้ของผมนั่นเองนั่นเองแต่ไม่ใช่คนนี้นะครับเป็นเป็นพี่สาว
อืม
เหมยครับ
คุณ
อืม
ใช่
ใช่
ในเรื่องเนี้ยครับ เหมยเนี่ยจะเป็นพี่สาวของผม เป็นมีเหมยกับหมอกเป็นพี่น้องสองคนนะครับ
อืม
แล้วประเด็นคือเนี่ยเหมยเนี่ยกับพัด
ซีกันเลย
เขาเป็นเพื่อนซีกัน
อ่า
อืม
ทำให้พัดเนี่ยก็มาอาศัยบ้านผมอยู่
อืม
แล้วทำไงอ่ะก็ต้องอยู่ด้วยกันนี่ครับ
อืม
ก็เลยเป็นเรื่อง
อยู่ด้วยกันก็เลยต้องไปจีบเขาอย่างงี้หรือเปล่าไหนๆก็มาแล้ว
เฮ้ยบอกแล้วจะสนุกเหรอ
<laughs>
ฮะ
เออแล้วเรื่องราวของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบโรแมนติกดราม่าหรือว่ามีความผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
คือต้องบอกอย่างแรกเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีผีครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีแต่ความสนุก
อืม
แล้วก็
อืม
เรียกว่าเป็น romantic comedy ดีกว่าครับ
อืมอ่าในเรื่องคุณมีพี่เป็นเหมยเหมยเขาก็เป็นเจ้าพิธีกรรมแห่งการมูเตลูอย่างนี้
ใช่ครับเขาแบบ
อ่า <laughs> เราเป็นน้องเราจะมีความแบบมูเตลูเหมือนพี่ปะ
โอ้ผมว่าผมว่าพี่ผมบ้าบ้าแบบบ้าบ้าบวมๆแบบอะไรไม่รู้อะแต่ว่าผมก็ต้องทำตัวเป็นเป็นพวกเดียวกับเขาครับเพราะว่าผมอยากอยู่กับเขาไง
เออนึกว่าเกี่ยว อ๋อเพราะอยากอยู่กับเข
อ๋อ
ใช่
เข้าทางพี่
า เขา
อ่าปะก็
<laughs> เอ๊ะ
แมงวันอ่ะ
หันไปเห็นพอดี
อืม
เอออ่ะเอาพูดถึงของเรื่องของคุณก็จะมีเรื่องของการมูเตลูพวกคุณเนี่ยมีความมูเตลูไหม
ครับ
เอาไงวะ
<laughs> ใจเย็นนะจูเนียร์ต้องใจเย็น
อ๋อโอเค โอเคพี่
เรามีแบบความมูเตลูไหม
เตลัว
ในชีวิตจริงของเรา
อืมเริ่มจากใครก่อนดี
เอาคุณก่อนละกัน
อ่ะผมผมก็มีครับมีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความสามารถพิเศษอยู่หนึ่งอย่างคือผมเล่นพระครับผมดูพระได้
อ๋อ
ใช่ก็เลยเรียกว่ามูไหมก็มูมูแหละ
ก็ก็ก็น่าจะได้นะเออเรามิวล่ะ
ครับมู
อ่ามิวไม่ค่อยเพราะว่าเหมือนมิวชอบมีความคิดว่าเหมือนแบบอยากนำชีวิตตัวตัวเองอยากเป็นคนนำชีวิตตัวเองมากกว่าครับผม
อ๋อ แล้วคุณเคยเจอเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับแบบว่าแบบเหนือธรรมชาติอะไรกันอย่างนี้บ้างไหม
อื
อืม
ในชีวิตจริง
ม
คือที่ผมมาเล่นพระเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ว่าบ้านบ้านเก่าของผมเนี่ยอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีครับ
อืม
แล้วห้องของผมเนี่ยอยู่ตรงทางสามแพร่งเป๊ะๆเลย แล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมโดนแบบเหมือนโดนผีอำอะ
อืม
ตั้งแต่เด็ก แล้วผมมาโดนแบบโดนทั้งเดือนอะพี่แบบทุกวันเราเหมือนเราเราจะตายทุกครั้งที่เราจะหลับอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มคิดทำไงดีวะอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมฝัน ในฝันเนี่ยเหมือนประมาณว่ามีเสียงหัวเราะของผู้หญิง แล้วในฝันเนี่ยผมหายใจไม่ออกนะ อยู่ในห้องน้ำห้องหนึ่ง ซึ่งไม่มีทางออก ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆผมบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าแบบหยุดได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่หยุด จนกระทั่งผมต้องสวดแบบนะโมตัสสะอะไรเงี้ยสามจบอยู่เสียงก็เงียบลงผมก็คิดว่าเฮ้ยเรารอดแล้วนี่หว่า แต่ไปมามันไม่ใช่อย่างนั้นดิ ไปมาคือเสียงผู้หญิงคนนั้นมากระซิบอยู่ข้างหูผมแล้วบอกผมว่า มึงท่องได้แค่นี้หรอ
อืม
นี่คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มศึกษาเรื่องพระเครื่อง แล้วก็สนใจแล้วก็มีพระเครื่องไว้บนหัวนอนตลอด
อืมขนลุกเลยนะพี่
เออ
เฮ้ยปวดเอือ
อุ้ยมาอย่างงี้มาอย่างงี้ไปต่อไม่ได้เลยครับ
เออวิอันนี้เขาคือแบบเป็นคนแบบเชื่อเลยนะคืออย่างคุณนี่ก็คือแบบว่าเรียกได้ว่าไม่เชื่อเลยหรือเปล่า
ใช้คำว่าไม่เคยเจอกับตัวแล้วกันครับแต่
แล้วมาอยู่ด้วยกันทำไม
เอ้ย <laughs> ยังยังยัง
อ๋อยอกยอกยอก โอเคครับ
เออแล้วเรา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 แบบเราเราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เคยครับแต่ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันนะครับ
<laughs> เรียกได้ว่ากลัวปะ
อืมเรียกว่าไม่อยากเจอดีกว่าไม่ใช่คำว่ากลัวอะไรกันเพราะว่าเหมือนแบบผมผมแบบไปเที่ยวอะไรกลางคงกลางคืนเดินผ่านอะไรผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องรีบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เฉย
อ่า อ่าอ่าในในจักรวาลในเรื่องเนี้ยก็คือจูเนียร์ก็เป็นอีกคนนึงที่ต้องไปโผล่อีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องครับ
อืมในเรื่องนั้นมันจะเป็นยังไงของคุณ
ในเรื่องนั้นเนี่ยตัวผมเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนในแก๊งอะครับแก๊งเนี่ยก็แบบเป็นแก๊ง
อืม
แมนแมนคุยกันครัช
อืม
แบบเตะบอลอะไรเงี้ยครับแล้วประเด็นคือเหมือน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่สะกิด เหมือนผมไปแกล้งไปอะไรสักอย่างจนกระทั่งแบบมันเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้นมา
อืม อ่า โอเคก็ต้องให้แฟนๆติดตามเนอะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะแบบเชื่อมีความเชื่อมโยงกันด้วยหรือเปล่า
เชื่อมโยงครับไม่งั้นมันไม่เป็น universe สิ
เอออ่ะ
ๆอืม
เออ
คุณถามก่อนครั้งแรกที่รู้ว่าต้องมาร่วมงานกันน่ะ คุณรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่ามารู้เลยตอนที่แบบหมายถึงว่ามามาเพิ่งมาทำความรู้จักกันตอนนี้
เล่าเรื่องสมัยเด็กของเราสิ
ตอนนี้
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ย
ตอนยี่สิบปีก่อนครับ ผมจำความได้ครั้งแรก
ผมเป็นคนผ่าตัด
เขามาแย่งขวดนมผมเนี่ย
ตอนนั้นนี่ผมน่าจะประมาณห้าขวบ
อ่า
ผมกำลังขุดดิน แล้วก็
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยจูเนียร์พี่เริ่มเชื่อละ
ผมขุดดินครับแล้วผมก็เล่นลูกแก้วแล้วมีเด็กคนหนึ่งมาขอเล่นลูกแก้วผม แต่ไม่ใช่มิวครับนี่ผมเล่าให้ฟังเฉย
<laughs> โอเคโอเคคุณเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือเพิ่งมารู้จักกันที่เรื่องนี้
จริงๆเราเพิ่งมารู้จักกันครับผมใช
เออ
่
อืมมันเราได้แบบลอง casting ได้เจอกันหรือเปล่าหรือว่ามารู้ตอนที่ประกาศเลยว่าเออเฮ้ยจะได้เล่นด้วยกัน
อืมเราเราเจอกันครั้งแรกตอนที่เราไปลองชุดอะ
ก็เหมือน เออใช่ครับตอนแรกคือไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ว่าไปลองชุดกันแล้วก็เจอ เจอเฮ้ยไอ้น้องนี่ ลองชุดอยู่นี่หว่า
อืม
หล่อเปล่า
อะไรเงี้ย เฮ้ยหล่อมากเลยอะเท่
อ่า เขาเห็นเขากรี๊ดผมอยู่
ปีดแบบผมแก้มแดงขึ้นมาเลย
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่า
จริง
จริงมากเลย
เรื่องจริงเขากรี๊ด
จริง
ตอนนี้คือเรื่องที่
เลย
จริง
จูเนียร์เล่าพี่ต้องคิดก่อนนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันจริงหรือว่ามันไม่จริง
เอ้า
จริงจริงครับจริงจริง
ผมผมช่วยยืนยันเลยใช่
เออ
ใช่
อ่ะแล้วคุณคุณเคยส่องผลงานกันละกันมาหรือเปล่า หรือว่าไปส่องไอจีเขาอะไรอย่างงี้
อืม
ผมเคยไปส่องไอจีคุณอยู่ ช่วงหนึ่งตอนนั้นเหมือน ตอนพี่เอ็มบอกว่านี่จูเนียร์นะอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปส่องดูผมอ่า นี่ taste ดีผมผมชอบผมชอบรูปพี่เขาตอนผมยาวมาก
อืม
แล้วก็อีกรูปหนึ่งตอนที่บวช <laughs> ผมรู้สึกว่าขนาดโกนหัวยังเท่เลย
ไม่บวช อ่าพูดดีเนี่ย
อ่า อ่าจริงจริง
กินอะไรดี
เออ
อืมนี่ในตู้เย็นยังเหลืออยู่
โอเคแซลมอน
แล้วคุณเคยดูผลงานเขาเปล่า
ใช่
ผมก็เข้าไปดูหลังจากที่แบบ เริ่มมารู้ว่าเออเราต้องเล่นด้วยกันนะ
เออ
ผมก็ เข้าไปดูโปรไฟล์ผมไม่ส่องไอจี
อ่า
ก็แบบเออไอหนุ่มนี่ใช้ได้นะ
คุณคุณได้ดูผลงานล่าสุดของเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ดู
เขาอุตส่าห์ตอบแบบกำกวมแล้ว
ทำไมคุณชัดฟิลพี่แบบนี้ล่ะ
อ๋อดูดูดูครับดู
เรื่องเป็นยังไงเออเรามาถามเขาดีกว่า
สนุกมากเรื่องเนี้ยเล่นดีมากเล่นดีมาก
อ่ะ
ผมแล้วผมครับ
แล้วเล่นเป็นเล่นยังไง
เป็นเป็นไรเล่นเป็นอะไรบอกเขาดิ
แบบ โอ้โหเล่นแบบซึ้งอ่ะพี่
เออ
ผม
เออซึ้ง
ไม่ใช่เราเล่นเป็น
เห็นเขา
ซึ้งที่เอาไว้นึ่งข้าวอ่ะ
ตลกไม่ใช่หรอ
ฮะใช่ครับ
เออบทเราตลกไม่ใช่หรอ
ใช่ ฮาพี่
ใช่ใช่โอ้ย
ขำมากว่าค่ะ
โอ้ยกากเลยครับ
เจอผมครั้งแรกขำ
กากกากเลย
เชื่อแล้วแหละว่าคุณได้ดูจริงคุณไม่ได้ดูเลยเหรอคุณไม่ได้ไปสั่งเขาเลยนะเขาเล่นดราม่าร้องไห้แบบน้ำตาแตกเลยนะ
ผม ทำไมผมต้องไปดูเขาเล่นกับคนอื่นนะครับ
เอ้ยนี่พูดคืออะไรหึงหรือ
ไม่ไม่ไม่อยากดู
เอ้ย
อืม
ทำไมอ่ะ เอ้ยคุณต้องไปคุณไม่ส่องเลยเหรอเขายังส่องคุณเลยนะ
ไม่ครับไม่เอา ไม่อยากดูไม่อยากรื้อฟื้น
ไม่อยากเลย <laughs> รุนแรงเหลือเกิน คุณยังไงรู้สึกยังไงเขาบ้าง
ฮะ
คุณว่าเขาเป็นคนยังไง
มาถึงผมเหรอ
เออคุณคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
คนดีครับ <laughs> ตอบแบบตอบกลางๆไว้ก่อนคนดีครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณว่าเรื่องที่จูเนียร์พูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
ใช่ ไม่จริงครับ แก
เวลาเขาพูดมาสิบเรื่องคุณคิดว่าเรื่องนั้นที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงบ้าง
ผมเล่าสิบผมเชื่อสิบอะพี่
อุ้ยคุณเชื่อเขาหมดใจเลยเหรอ
ใช่
เชี่ยไรถามไรอยู่อ่ะ
เอ้
โอ้ย
ย
<laughs>
จริงผมผมเนี่ยผมผมผมโดนผมโดนหลอกเยอะ
หมายถึงใครเขาหลอกคุณหรือคุณโดนคนอื่นหลอก
ให้ผมโดนหลายคนหลอก <laughs> ผมเชื่อคนง่าย
โอ้ อ่ะแล้วคุณอย่างเงี้ยคุณเคยมีแบบหลอกอะไรเขาบ้างหรือเปล่า ตั้งแต่รู้จักกันมาน่ะ
อืม ไม่ค่อยหลอกครับไม่ค่อยหลอกไม่ใช่ผี
เอ้ยไม่หลอกให้เขารักบ้างเหรอ
ต้องลองดูครับ
คือในเรื่องอ่ะเราต้องไปตามจีบเขาใช่ไหม
ใช่
คุณคิดว่าถ้าคุณต้องจีบไม่ไม่ใช่ในเรื่องแต่เป็นจีบมิวคุณจะจีบเขายังไง
จีบยังไง อืมผมคงซื้อแซลมอนให้เขากินครับ
เอ้ยเปย์เลยเหรอเปย์เงินขึ้นฟ้าเลย
มา
ใช่ ชิ้นหนึ่งเนี่ยสิบบาท
<laughs> ผมชอบเสียงขำพี่มากเลยครับมันดูแบบ
ทำไมคุณเลี้ยงแค่ชิ้นเดียวลองลองจะอิ่มเหรอ
แล้วผมจะอิ่มไหมครับ
แต่มันสิบแถมหนึ่งนะรู้ยัง
ข้าวยากหมากแพงนะครับ หืม
ชิ้นสิบบาทอะมันสิบแถมหนึ่งนะ
จริงเหรอ
เออ
งั้นพี่ก็ซื้อเก้าดิผมซื้อหนึ่ง แล้วเราก็แถมหนึ่งเอาหนึ่งที่แถมให้มิว แล้วแล้วอีกหนึ่งผมกิน เห็นไหม
ตอนตอนนี้คือแบบตอนนี้คือตอนนี้คือพี่เบื้องหลังเขาแบบ
<laughs>
คือคุณจะไม่ลงทุนเลยเหรอ
ปวดหัว
ไม่ไม่ครับ ความรักไม่ใช่การลงทุน
เอ้ยแต่เมื่อกี้พี่ยังได้ยินคุณพูดเรื่องอะไรแบบเหมือนลงทุนลงทุนอะไรกันอยู่
อ่า
อ๋อมันเป็นธุรกิจที่ปอยเปตที่ ผมลงทุนไว้นะครับ
อันนี้คือพี่เชื่อได้ป่ะ
<laughs> ได้ได้ได้ครับ
อันนี้ก็เชื่อได้เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ครับผมเชื่อได้บ้างครับ
อ่ะเอางั้นถามมิวดีกว่าคุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของจูเนียร์
อืม อันดับแรกเลยผมว่าน้ำเสียง
อืม
ครับผมผมว่าผมชอบน้ำเสียงพี่เขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินแหละผมเป็นคน ผมเป็นคนจำเสียงคนได้ผมจำเสียงคนเก่งมากยิ่งกว่าจำหน้าอีก แต่ผมฟังเสียงเขาครั้งแรกโอ้โหเสียงเท่จัง
อืม
อืมแล้วพอเจอหน้า
ก็ไม่เท่ละ
จบแล้ว
พูดเล่นครับคุณเท่เท่สิ
อืมอ่ะงั้นให้คุณขายมาซิว่าซีรีส์ของคุณเนี่ยมีอ่ะในคู่คุณเนี่ยอะไรที่คือจุดเด่นของคู่คุณเลย
แมงวัน
แมงวันคือจุดเด่นของผมครับ
เนี่ย
<laughs> แมงวันอ่ะ
อะไรคือจุดเด่นของคู่คุณ
ก็แมงวันไม่
อืม ผมว่า
ความตลก
ใช่เรื่องนี้มันเป็น romantic comedy ครับ ความสนุก ปนสาระ ที่มีน้อย
จากตัวคุณ
จากตัวผม แต่ก็ยังเป็นความสนุกครับ
เออ
อย่าลืมดูนะครับ
เอออ่ะ
ใช่เราก็ อย่างผมอย่างเงี้ยคาดหวังอะไรหรอคาดหวังคำถามคือ อะไรนะครับ
จำบทได้
คำถามคือว่าคุณคุณคิดว่าคู่คุณมีอะไรที่เด่นแตกต่างจากคู่อื่นในเรื่องในจักรวาลนี้
อ๋อหมายถึงว่าเวลาเราเล่นด้วยกันใช่ไหม
อ่ะคุณคิดว่าคู่คุณอะ
ครับ
ขิงเลยคู่อื่น สู้คุณไม่คู่คุณไม่ได้
ผมว่า โอ้โหคู่เรายืนด้วยกันแล้วมันเท่ที่สุดแล้ว
เออก็จริงอ่ะ
อ่ะ
เรามันโคตรเท่อะ
ยืนกันคือผมแบบเมื่อกี้ส่องกระจกแล้วโอ้เท่จัง
เออโคตรตึงเลยวะ
อืม ใช่ความจริงตอนแรกนี่ชื่อเรื่องไม่ใช่
ตึงเลยพี่
Right Time Right You เป็นชื่อเรื่องว่าเท่เท่เท่ เพราะว่าเท่เดียวไม่พอต้องสามเท่
แต่เราไม่เท่เหรอ
อ่ะก็ได้นะเออ
อ่า
อ่า
เออสรุปคือความเท่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากเอ่อซีรีส์ในตอนของพวกคุณด้วยค่ะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามคุณทั้งคู่
ได้ครับก็ ยังไงผมก็ขอฝากซีรีส์ Right Time Right You นะครับใช่ชอบบอกรักในจักรวาล MyUniverse ของพวกเราด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการติดตามก็จะเป็น ไอ จี เนาะทุกช่องทางเลยก็จะเป็น milk to may นะครับ M I L K แล้วก็เลขสองแล้วก็ M A Y ครับ ส่วน
ไอ จี ของผมนะครับ junior underscore โชคกรครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ